Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน เงินเดือน 22,000 บาท ส่งประกันสังคมมาตั้งแต่ปี 2542 ถึง 2566 ปัจจุบันสิ้นปีเกษียณจะได้บำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาลองคาดการณ์นะครับกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเงินเดือนตอนนี้นะอันนี้พูดไปแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยต่อให้เงินเดือน 20,000 30,000 40,000 นะครับแต่ฐานเงินสมทบของประกันสังคมยังใช้ฐานเดิมอยู่ก็คือ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท แล้วก็บำนาญนะถ้าใครไม่รู้นะครับบำนาญเริ่มมีการเก็บสะสมจริงๆเนี่ยคือ31ธันวาคม2541นะครับต้นปี42นั่นแหละนะครับที่บำนาญเพิ่งเริ่มเก็บสะสมนะครับก่อนหน้านั้นบำนาญ ไม่ได้นับนะก่อนหน้าไม่ได้นับบำนาญนะครับเท่ากับ24 ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานเงินสมทบนะครับฐานเงินสมทบเนี่ยเขาจะคิด 5% ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน 15,000 นะครับก็คือถ้าคุณเงินเดือน 20,000 ขึ้นไป 22,000 23,000 24,000 หรือ 30,000 เนี่ย เขาก็ใช้ฐานตัวเดิมคือ 15,000 เท่านั้นแหละในการคำนวณนะครับ นะ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยถ้าเกิดคุณเงินเดือนเท่านี้มาเป็นระยะเวลานะครับนาน นะครับก็ใช้ 15,000 ได้เลยเป็นฐานนะครับเดี๋ยวไปคำนวณกันดีกว่าเงินบำนาญชราภาพนะครับคือเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ180 เดือนจะได้เป็นบำนาญซึ่งจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า180 เดือนปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ ครบทุก12 เดือนนั่นเองนะครับมาดูกันทำงานส่งประกันสังคมมา24 ปีสมมติตอนนี้24 ปีอยู่นะครับ จำนวน60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาทวิธีการคิดเนี่ยนะครับก็หาส่วนเกินก่อนเอา24ตั้งนะครับลบ15 ปีสุด หาได้ส่วนเกินมา9 ปี 9 ปีเอามานำ มาคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 9 เท่ากับ 13.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 13.5% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 33.5% นะครับ 33.5% ของ 15,000 บาทนะครับคือ 5,025 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับเงินตัวนี้นะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้คร่าวๆเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วนะคุณไปยื่นเนี่ยเขาก็จะ รู้เองนะครับคุณก็จะรู้เองว่าคุณได้รับบำนาญประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คุณก็ควรถามเขาได้เลยว่าผมเก็บสะสมสมทบมากี่งวดกี่งวดนะครับ นะ คุณก็สามารถที่จะพอประเมินได้เพราะนั้นเอาสูตรเนี้ยไปประเมินสูตรนี้มันของประกันสังคมผมไม่ได้คิดขึ้นเองอะไรหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรนี้ไปเทียบเคียงว่าไอ้ที่เขาคำนวณให้กับเราคำนวณเองเนี่ยมันได้ใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับเพราะว่า ผมไม่รู้รายละเอียดนะว่ามีการส่งงวดนะครับจริงๆเนี่ยส่งเงินสมทบจริงๆเนี่ยครบนะครับ24 ปีหรือเปล่าหรือบางงวดนะครับ ไม่ได้ ว่างงานอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็ไม่ได้ส่งอย่างเงี้ยนะครับอย่างผมว่าประสบการณ์ตรงเลยคือบางปีเนี่ยผมก็หยุดงาน ไม่ใช่หยุดงานสิลาออกจากงานใช่ไหม แล้วก็ลาออกสัก 3-4 เดือนนะครับแล้วค่อยกลับเข้าไปทำงานใหม่ไอ้ 3-4 เดือนนั้นมันหายไปเลยนะครับมันจะมานับแบบเอ้ยผมทำงานตั้งแต่ปีนี้ถึงปีนี้จริงๆคุณมันมีช่วงงวดที่คุณไม่ได้ส่งประกันสังคมอยู่นะครับก็ไม่ได้นับด้วยเช่นกันไม่ได้นับการส่งเงินสมทบนะเพราะนั้นมันก็หายไปคุณไม่สามารถที่จะมาไอ้นี่ได้นะครับเพราะนั้นต้องไปดูของจริงกันของจริงประกันสังคมเก็บข้อมูลเอาไว้หมดแล้วหรือจะไปดูผ่านแอดไลน์ก็ได้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผ่านตัวสไลด์นะครับเนี่ย ในกรณีที่ถ้าส่ง จำนวนปีอื่นๆนะครับมีการส่งมากขึ้นมากขึ้นนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่วางแผนหรือเริ่มส่งมากขึ้นจะได้รับบำนาญที่มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ลองไปก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ